เรียนพร้อมแล้วใช่ไหมครับเรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยในข้อ3นะครับ นักเรียนลองสังเกตดีๆนะครับในข้อนี้ก็เหมือนเดิมนะครับจะมีทั้งเศษเกินแล้วก็จำนวนคละ นะครับเพราะนั้นคุณครูได้บอกแล้วเนาะว่าถ้าเจอจำนวนแบบนี้นะครับถ้ามันปนกันระหว่างจำนวนคละกับเศษเกินเพราะนั้นนักเรียนต้องเปลี่ยนจากเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะครับขั้นตอนแรกเราก็ใส่ก่อนเลยนะครับ วิธีทำเปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนคละจะได้นะต่อไปคุณครูขออนุญาตใช้ปากกาเนาะเมาส์ปากกานะครับ อาจจะสะดวกสำหรับครูแต่อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะก็ขออภัยด้วยนะครับ ในส่วนของจำนวนแรกนะครับก็คือเลขอะไรนะครับ เศษ40ส่วน เศษ40ส่วน9นะครับเราก็จะเปลี่ยนนะครับก็จะได้อะไรครับ นะนำไปหารยาวนะครับก็40หาร9นะขออนุญาตเขียนให้ดูเนาะ9หาร4ได้ก็กลายเป็น40นะ9 5 45เกินเพราะนั้นใช้อะไร9 3 27 9 4นะได้36นะลบกันเหลือเศษ4นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาวิธีการเขียนจะได้อะไรครับ4เศษ4ส่วน9เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตลบก่อนนะครับนี่วิธีการคิดเดี๋ยวคิดให้แค่ตัวเดียวเนาะ นะครับ ก็จะได้เป็น4เศษ4ส่วน9จำนวนที่2คือเศษ27ส่วน5นักเรียนท่องไหม5 5 5 25 5 6เกินเพราะนั้นใช้5นะ5 5 25 5เศษ2ส่วน5นะครับ5เศษ2ส่วน5นะอาจจะพิมพ์เขินๆหน่อยเนาะเขียนเขินๆหน่อยนะครับเพราะยังไม่คล่องอ่ะถ้าจำนวนต่อไปนะครับจำนวนต่อไปมันเป็นจำนวนคละอยู่แล้วนักเรียนก็ไม่เขียนเหมือนเดิม นะครับก็กลายเป็น5เศษ3ส่วน7แล้วก็จำนวนสุดท้าย4เศษ5ส่วน6นักเรียนลองดูนะครับว่า อย่างที่ครูบอกว่าเมื่อเราเปลี่ยนจาก เศษเกินแล้วให้เป็นจำนวนคละแล้วนะครับ จำนวนที่เราเห็นนะครับจำนวนที่อยู่ด้านหน้าซึ่งเขาเรียกว่าจำนวนนับมีเลขอะไรบ้างครับ4 5 5 4เพราะฉะนั้นเราต้องเปรียบเทียบเป็นคู่ละ4กับ5หรือ5กับ4จากโจทย์เนี่ยเขาให้ทำจากมากไปหาน้อยเพราะนั้นอะไรที่มากที่สุดระหว่าง5กับ4เพราะนั้น5มากกว่า แสดงว่าจำนวนที่เราหามาได้ต้องอยู่ด้านหน้าคือเลข5ด้านหลังคือเลข4เพราะนั้นเราต้องเปรียบทั้ง2คู่คู่แรกคือคู่ของที่เป็นจำนวน5กับคู่ที่เป็น4นะครับคุณครู จะขอ เปรียบเทียบจำนวนที่มากกว่าก่อนก็คือเลข5นะครับอ่ะชุดแรกเราก็เขียนว่าเลยนะครับ พบว่า จะพอไหมครับเนี่ยพบว่าอะไรนะครับ5มันก็คือเท่ากับอะไรนั่นเองครับ5นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จึงอะไรครับ จึงเปรียบเทียบอะไร จึง เปรียบเทียบ เศษส่วนตัวไหนครับ ก็มีตัวไหนบ้างที่เราต้องนำมาเปรียบเทียบคือ เดี๋ยวครูขออนุญาตวงกลมด้วย สีเขียวนะครับคือตัวนี้ กับตัวนี้ นะครับ เราจะนำมาเปรียบเทียบแต่เวลาเปรียบเทียบเราไม่เอาจำนวนนับมา เราก็เขียนเป็นอะไรครับ ใช้สีให้แตกต่างนิดนึง สีอะไรดีครับนักเรียนสีส้มดูดิจะได้ไหม ก็กลายเป็นเศษ2ส่วน5กับ เศษ3ส่วน7หลังจากนี้แล้วนะครับเมื่อเราได้จำนวนนี้แหละเราก็ต้องหาอะไรครับนักเรียน หาอะไรนะครับ เราได้ตัวเปรียบเทียบแล้วนะครับเราหาคอรนอของ5ครับ7 5และ7นะครับ5และ7คือเราไปหาคอรนอแล้วนะครับเพราะนั้น เมื่อเราหาคอรนอเสร็จปุ๊บข้อนี้คอรนอคืออะไรครับ5กับ7นะครับไม่มีหารอะไรหารได้ลงตัวนะครับเพราะนั้นคอรนอเท่ากับ35เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเปลี่ยน นะครับ เราจะต้องเปลี่ยน5กับ7ให้เป็น35นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ เข้าสู่ขั้นตอนคูณเพิ่มแล้วนะครับ โอ้อนุญาตใช้สีดำนะครับก็กลายเป็นอะไรเลย เขียนเหมือนเดิมคือ ไม่เป็นไรนิดเดียวนะครับพอดีสีไม่ขึ้น ก็จะกลายเป็น เศษ2ส่วน5เท่ากับ เศษ2ส่วน5คูณ5คูณอะไรครับนักเรียนได้35นี่คือคอรนอเรานะ5คูณ7เพราะนั้น2ก็คูณ7ด้วยเท่ากับเศษ14ส่วน35นะครับเศษ14ส่วน35อีกจำนวนหนึ่ง คือเลขอะไรครับนักเรียนก็คือเลข เศษ3ส่วน7เหมือนเดิมเลยครับเศษ3ส่วน7 7คูณได้35 7คูณ5เพราะนั้น3ก็ต้องคูณให้5ด้วยนะครับ5 3ได้15ส่วน35ครูขออนุญาต เขียนด้านข้างเนาะถ้าเรียนพอก็เขียนต่อด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จะอะไรนะครับตรงนี้จะได้ก่อน จะได้ตรงนี้เราเปรียบเทียบเลยครับมากไปหาน้อยเพราะนั้นอะไรที่มากกว่าครับก็คือเศษ15ส่วน35นะครับมากกว่าเศษ14ส่วน35ครับเพราะนั้นเราเขียนอะไรต่อครับดังนั้น อ่านภาษาไทยได้นะเพราะว่าครูใช้ไม้ปากกาอาจจะไม่คล่องนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็เขียนตัวเดิมนะครับ จำนวนนี้คือตัวไหนเศษ15ส่วน35ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวเศษส่วนตัวแรกก็คือเศษ3ส่วน7แล้วก็นำเลข5มาใส่ด้วยก็ดังนั้น นะครับขออนุญาตใช้สีแดง ดังนั้น5เศษ3ส่วน7ก็จะมากกว่า นะครับ มากกว่าอะไรครับ มากกว่า5เศษ2ส่วน5นี่ไงคือจำนวนนี้นะครับจำนวนนี้นะครับน้อย จะมากกว่าจำนวนนี้เรา5มาใส่ด้วยเรายังไม่หมดนะครับ เราจะมาเปรียบเทียบอีกหนึ่งจำนวนก็คือ เราเปรียบเทียบในส่วนของ5และนะครับ ต่อไปเรามาเปรียบเทียบในส่วนของ อะไรครับ จำนวนที่4นั่นเอง จึงเปรียบเทียบเพราะนั้น4มีอะไรบ้างครับที่เป็น4เรามาดูกันเลยนะครับ4เราไม่มาอยู่แล้วก็คือจำนวนแรกคือเศษอะไรนะครับนักเรียน เลยพร้อมกันเลยตัวสีเขียวหลายๆสี เศษ4ส่วน9ครับ เศษ5ส่วน6รูปแบบการทำเหมือนเดิมเลยครับเมื่อเราเขียนตัวนี้ได้แล้วนะครับเราก็หาอะไรต่อเลยนะครับนักเรียน คอลอนอ นักเรียนขออนุญาตพิมพ์นะครับ อาจจะทับกันนิดนึงนะครับนั้นคอลอ นอ ของ9และ6คือ เราไปหามันเลยครับหารสั้น นะครับเพราะนั้นคอลนอของเราตัวนี้คืออะไรครับ คุณครูทำให้ดูไหมหรือไม่ต้องแล้ว คุณครูทำให้ดูก็ได้ครับวิธีการคิดเนาะก็คือเอา9กับ6ไปหารสั้นอะไรที่หารได้ทั้งสองจำนวนครับ แม่3 3 3 9 3 2หารต่อไม่ได้แล้ว3 3 9 9 2 18นะครับเพราะฉะนั้นคอรนอเราคืออะไรครับนักเรียน คอรนอเราคือ18นะครับคอรนอเราคือ18เดี๋ยว คุณครูจะวงกลมด้วยสีแดงไว้ เพราะฉะนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เศษส่วนตัวแรกที่เราต้องมาเปรียบเทียบก็คืออะไรนะครับ เศษ4ส่วน9ก็เท่ากับ เศษ4ส่วน9 9คูณอะไร39อะไรคูณ18คูณ2นะครับ สมมติว่าคูณ2ด้วยเพราะนั้นค่าที่ได้คือเศษ8ส่วน18และอีกตัวนึงคือเศษ5ส่วน6นะครับคุณครูเขียนให้ชัดเจนหน่อยเดี๋ยวนักเรียนจะงงเขียนเป็นเลข6นะครับเศษ5ส่วน6ก็กับเศษ5ส่วน6 6คูณแล้ว18คูณ3 5ก็ต้องคูณ3ด้วยก็กลายเป็นเศษ15ส่วน18จะได้ เรียงจากมากไปน้อยอะไรที่มากกว่ากันครับก็กลายเป็นเศษ15ส่วน18มากกว่าเศษ8ส่วน18ดังนั้น ตัวนี้คืออะไรก็คือเศษ5ส่วน6ค่าของมันตัวแรกคือเลข4ก็กลายเป็น4เศษ5ส่วน6คุณครูขออนุญาตใช้สีแดงนะครับ ก็กลายเป็น4นะครับ4เศษ5ส่วน6ก็จะมากกว่า4เศษ4ส่วน9เรียนรู้ที่มาแล้วเนาะนะครับ เวลาเราตอบนะครับเราต้องเรียงลำดับอันนี้เรายังไม่เสร็จนะครับอันสุดท้ายเราก็ต้องเขียนว่าเราจากโจทย์ข้อนี้คืออะไรนะครับ เรียง ลำดับจากมากไปหาน้อย จะได้ อะไรเป็นจำนวนแรกครับนักเรียน อะไรที่มากที่สุดที่เราทำมา นักเรียนดูดีนะ อันไหน นักเรียนดูดีๆนะครับ เห็นไหมครับนักเรียนอันนี้คือ5เราต้องมากกว่าอยู่แล้วนะครับมากกว่า4เพราะนั้นเอาจำนวนที่ด้านบนมาใส่ก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นคือ5 5เศษ3ส่วน7ก็จะมากกว่า5เศษ2ส่วน5แล้วก็ มากกว่านี่เลยเอา4มาใส่4เศษ5ส่วน6แล้วก็มากกว่า4เศษ4ส่วน9นะครับตรงนี้ก็คือคำตอบของ นักเรียนแล้วนะครับนักเรียนเข้าใจไหมครับ เนาะตอนนี้ครูยกตัวอย่างให้มันเป็นสิ่งที่ยากสำหรับนักเรียนนิดนึงเพราะครูจะได้อธิบาย ให้เรียนเข้าใจมากขึ้น เสร็จสิ้นแล้ววันนี้เรามีเป็ดวันนี้เรากินแบบเป็ดๆนะครับไปแบบง่ายๆเลยนะวิดีโอจบแล้วนะครับอย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายสวัสดีครับ